การปั๊มไลค์รูป Facebook นะคะเป็นขั้นตอนที่ทำง่ายปลอดภัยและก็ไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ วิธีนี้นะคะเราใช้แค่เพียงลิงก์ Facebook ในการเพิ่มไลค์นะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าขั้นตอนการทำนะคะ ถูกต้องตามหลักของ Facebook 100% ก็คือหมายถึงถูกกฎ Facebook ค่ะ ดังนั้นนะคะไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งหรือว่าโดนแบนเลยนะคะ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอน Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์รูป Facebook ค่ะทำไปแล้วเนี่ยจะได้ยอดไลค์จริงไหม ติดตามได้เลยนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เข้าโปรแกรม LINE ค่ะ พิมพ์ LINE ID @followandlike จะเป็นบริการจากทางร้าน Follow Emergency ค่ะ วันนี้นะคะจะมาใช้บริการปั๊มไลค์ Facebook นะคะ แบบบัญชีคนต่างชาติค่ะ และนี่ก็คือราคาโปรโมชั่นนะคะปั๊มไลค์ Facebook แบบบัญชีคนต่างชาตินะคะ เริ่มต้นที่ 100 ไลค์ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาลองใช้บริการ 1,000 ไลค์ค่ะ ต่อไปนะคะแอดมินก็จะขอลิงก์ Facebook ค่ะ ให้เราเปิดแอปพลิเคชัน Facebook ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เลือกรูปภาพมา 1 รูปนะคะ ที่ต้องการจะทำปั๊มไลค์นี่นะคะ อุ้มจะเอาภาพนี้ค่ะ ให้เรากดคำว่าแชร์ด้านล่างเลยนะคะ จากนั้นนะคะกดคำว่า copy link ค่ะนำลิงก์ที่ได้นะคะ มาส่งให้แอดมินในแชทแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการโอนเงินค่ะ ก็ให้เราสแกนจ่ายเงินนะคะ จากรูปภาพ QR code ที่แอดมินส่งมาได้เลยเนาะหลังจากที่เราโอนเงินแล้วนะคะ แล้วก็ส่งสลิปเนี่ยแอดมินนะคะเขาจะทำงานให้เราเลยทันทีค่ะแล้วก็ไปดูกันเลยนะคะ ว่ายอดไลค์จะขึ้นจริงไหมกลับมาที่หน้า Facebook ค่ะแล้วก็มา refresh หน้าจอรอเลยนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราอ่ะอยู่ที่ 577 ไลค์แล้วค่ะ มีคนมากดไลค์เราเพิ่มจริง ๆด้วยนะคะ ยอดไลค์เพิ่มขึ้นจริงค่ะ แล้วก็ตอนที่มีคนมากดไลค์นะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะจะเห็นว่ายอดไลค์อยู่ที่ 847 ไลค์แล้วค่ะ ใกล้ความจริงแล้วนะคะ เพราะว่าเราซื้อไว้ที่ 1,000 เนาะ ต้องบอกเลยนะคะว่ายอดขึ้นแบบต่อเนื่องแล้วก็ขึ้นเร็วมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราอยู่ที่ 1,000 ไลค์แล้วค่ะทุกคน สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้เนี่ยเขาทำได้จริง ๆนะคะ ไว้ใจได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์รูป Facebook จากในคลิปนะคะก็จะเห็นแล้วว่าจำนวนไลค์รูปภาพ Facebook นะคะเพิ่มขึ้นจริงค่ะ ไม่จกตาเลยเนาะแล้วก็จากที่ในคลิปนะคะจับเวลาแล้วเนี่ยก็จะเห็นเลยค่ะว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นเร็วมากๆนะคะ1นาที2นาทีเนี่ยยอดไลค์เขาทยอยขึ้นแล้วค่ะ แล้วตอนที่มีคนมากดไลค์นะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าไลค์นี้นะไม่ได้ไลค์แค่รูปภาพนะคะ เรายังสามารถนำไปไลค์โพสต์ status ที่เราตั้งได้ด้วยค่ะ แต่ว่าเราจะต้องตั้งค่าเป็นแบบสาธารณะนั่นเองค่ะ คนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @follow and like นะคะ รายละเอียดก็คือตามด้านล่างเลยค่ะ ร้านนี้นะคะเปิดให้บริการทุกวันค่ะตลอด 24 ชั่วโมง มีแอดมินนะคะ คอย support คอยให้บริการตลอดเวลาค่ะ ดังนั้นนะคะว่างตรงไหนทักไปได้เลยเนาะรับรองว่าแอดมินร้านนี้ยินดีให้บริการค่ะ เอาละค่ะยังไงวันนี้อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ